คลิปนี้นะคะมีคนถามแอดมาว่าทัพนักตบสาวไทยสามารถขึ้นไปสู่อันดับที่เท่าไหร่ใน World Ranking หรือว่าอันดับโลกของ FIVB ณ เวลานี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดนะคะ มาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะ โดยอ้างอิงจากสถิติหรือว่าฟอร์มการเล่นของคู่แข่งคู่ต่อสู้หรือว่าทีมชาติอื่นที่อยู่อันดับใกล้เคียงกันนะคะว่าทีมสาวไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เอาเฉพาะสัปดาห์ที่สองก่อนละกัน และที่สำคัญนะคะในสัปดาห์ที่สองเหมือนจะราบรื่นนะคะ แต่ก็มีเรื่องตะกุกตะกักค่ะสำหรับสนามที่แข่งมาฟังรายละเอียดไปทีละประเด็นเลยนะคะ ณเวลานี้สาวไทยอยู่อันดับที่ สิบห้า ของโลกนะคะ World Ranking การจัดอันดับ FIVB สาวไทยอยู่อันดับที่ สิบห้า มี สองร้อยสิบหกจุดหกศูนย์ ถ้าดูอัตรานะคะของคะแนนไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ย อันดับที่ สิบห้า ทีมชาติไทย อันดับที่ สิบสี่ แคนาดา สองร้อยสิบเจ็ด อันดับที่ สิบสาม เนเธอร์แลนด์ สองร้อยยี่สิบห้า ถ้าดูฟอร์มแบบนี้คะแนนค่อนข้างใกล้กันมากจริงๆ ถ้าถามแอดนะ พูดณเวลานี้เลย ในสัปดาห์ที่สอง ถ้าฟอร์มของไทยชนะ สอง ทีมใน สี่ ทีม หรือมากกว่านั้น ทัพสาวไทยมีโอกาสขึ้นไปอยู่อันดับที่ สิบสาม ทันทีในสัปดาห์ที่สอง แต่ถ้าน้อยที่สุดเลยนะ ที่ทีมสาวไทยสามารถจะเลื่อนอันดับขึ้นไปได้นั่นคืออันดับที่ สิบสี่ ถ้ามองแบบนี้ทำไมถึงมองแบบนี้นะคะ ถ้าเราดูคะแนนอันดับไทยกับแคนาดานะ ห่างกันแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น และทีมสาวไทยเนี่ยในสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะเจอกับทีมที่ค่อนข้าง ถ้าพูดตามฟอร์มที่เคยวิเคราะห์สถิติไว้นะคะ ดูฟอร์มการเล่นของคู่แข่งและฟอร์มสถิติ โอกาสของไทยมีค่อนข้างที่จะสูงนะ สาวไทยมีโอกาสขึ้นไปถึงอันดับ สิบสี่ และแคนาดาถ้าฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง ชนะเยอะ แคนาดาก็มีโอกาสขึ้นไปอันดับที่ สิบสาม และทำไมเนเธอร์แลนด์ถึงไม่อันดับขึ้นไปล่ะ ถ้ามองสถิติในสัปดาห์แรกที่เนเธอร์แลนด์ทำได้นะ เนเธอร์แลนด์แพ้รวดเลยทั้ง สี่ นัด เนเธอร์แลนด์แข่งกับเยอรมนีก็แพ้เยอรมนี เนเธอร์แลนด์แข่งกับบราซิลแพ้บราซิล เนเธอร์แลนด์แข่งกับโดมินิกันแพ้โดมินิกัน เนเธอร์แลนด์แข่งกับจีนก็แพ้จีน ดังนั้นอันดับทั้งหมดเนี้ยที่อยู่สูงกว่าเนเธอร์แลนด์อ่ะ เนเธอร์แลนด์ก็แพ้รวดเลย คือมันปกติอยู่แล้วที่สาวที่อยู่อันดับต่ำกว่าอันดับสูงกว่าก็มักจะแพ้ และถ้าเนเธอร์แลนด์ชนะทีมที่อยู่อันดับต่ำกว่าคะแนนก็จะบวกไม่มากดังนั้นในสัปดาห์แรกอะ ทุกคนคิดว่าเนเธอร์แลนด์จะชนะทีมที่อันดับใหญ่ๆได้สักหนึ่งทีมแต่เนเธอร์แลนด์ก็กลับทำไม่ได้นะคะคือแพ้รวดเลยทั้งสี่ทีมและถ้ามองแนวโน้มของสาวไทยเนี่ยที่จะเจอทีมอันดับสูงกว่าแต่เป็นทีมอันดับสูงกว่าที่เรามีโอกาสสูงอะอย่างไทยอาจจะชนะเยอรมนีหรือไทยอาจจะชนะเซอร์เบียที่เซอร์เบียแพ้รวดมาโดยตลอด ก็ถ้ามองแบบนี้ได้ไทยก็มีอันดับที่จะคะแนนพุ่งไปอยู่อันดับสิบสามได้เลยนะ ถ้าในสัปดาห์ที่สองไทยชนะเซอร์เบียหรือไทยชนะเยอรมนี หรือไทยอาจจะชนะ สหรัฐอเมริกาหรือได้เซตมาก็ตามก็มีโอกาสที่จะคะแนนบวกเนี่ยแหละ อันดับที่ไทยเนี่ยจะสามารถไปได้สูงที่สุดในสัปดาห์ที่สองคืออันดับที่สิบสามค่ะตามมุมมองแอดนะเพราะเนเธอร์แลนด์นะเวลานี้อันดับสิบสามนะคะแต่ก็พูดได้เลยว่าฟอร์มในสัปดาห์แรกค่อนข้างที่จะ drop ลงมานิดนึงนะสำหรับเนเธอร์แลนด์ส่วนแคนาดาแอดก็ยังมองว่าทีมไทยก็สามารถเหนือแคนาดาได้อยู่นะ ถ้าแคนาดาไม่ฟอร์มแบบองค์ลงในสัปดาห์ที่สองและก็ทำผลงานได้ดีแคนาดาก็จะขยับขึ้นไปสิบสามแทนเนเธอร์แลนด์เราก็จะขยับขึ้นไปสิบสี่แทนแคนาดาและเนเธอร์แลนด์ก็จะอันดับตกมาอยู่อันดับสิบห้านะถ้ามองฟอร์มณเวลานี้สัปดาห์แรกนะมองฟอร์มที่ผ่านมาในสัปดาห์แรกโอกาสในสัปดาห์ที่สองของแต่ละทีมจะเป็นแบบนี้ทุกคนคิดดูนะแต่ละทีมกว่าจะทำให้อันดับตนเองขึ้นไปแต่ละอันดับแค่เพียงอันดับเดียวเท่านั้นน่ะยากมากอย่างสาวไทยเนี่ยขึ้นไปแต่อันดับสิบสี่ได้ไม่นานถูกแคนาดา ล้มเข้าไปเหมือนเดิมนะคะทำให้สาวไทยก็ตกมาอันดับที่สิบห้าแต่คะแนนห่างกันคะแนนเดียวดังนั้นแอดถึงบอกว่าเนี่ยอันดับถ้ามองดีๆนะอันดับสิบสองเยอรมนีเนี่ยอันดับสิบสามเนเธอร์แลนด์อันดับสิบสี่แคนาดาอันดับสิบห้าไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบพลิกได้เนี่ยสี่อันดับเนี้ยมีโอกาสที่จะพลิกสลับกันไปได้เลยนะคือไทยอาจจะขึ้นไปอยู่สิบสองเลยก็ได้เยอรมนีอาจตกลงมาสิบสี่ก็เป็นได้ดังนั้นเนี่ย สัปดาห์ที่สองจุดเปลี่ยนจริงๆของทุกทีมเลยนะแอดพูดเลยและทีมสาวไทยอ่ะแอดมองว่าได้เปรียบอยู่นะในสัปดาห์ที่สองที่เราจะแข่งกับเซอร์เบียเยอรมนีโครเอเชียรวมไปถึงสหรัฐเนี่ยสาวไทยมีโอกาสค่อนข้างสูงดังนั้นก็รอลุ้นค่ะว่าอันดับของไทยจากสิบห้าจะขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในสัปดาห์ที่สองคือสัปดาห์ที่สองที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสาวไทยเพราะว่ามันมีแนวโน้มสูงพอไปสัปดาห์ที่สามถึงแม้เราจะเจอกับทีมอันดับสูงสูงก็จริงอ่ะคะแนนมันก็ลดไม่ได้มากกว่านี้คือคะแนนมันลดนิดเดียวตาม ตามโดยปกติแล้วที่อ่ะทีมที่อันดับต่ำกว่าแข่งกับอันดับสูงกว่าก็มีโอกาสที่จะคะแนนลดนิดเดียวอันดับก็จะไม่ได้ลดไปมากกว่านี้แต่เนี่ยสัปดาห์ที่สองอ่ะจุดเปลี่ยนจริงๆที่ไทยจะสามารถทำให้อันดับตนเองอ่ะสูงขึ้นและคงไว้ไปถึงสัปดาห์ที่สามทุกคนแอดพูดเลยน่าลุ้นสัปดาห์ที่สองเป็นสัปดาห์ที่น่าลุ้นสำหรับสาวไทยแต่เสียดายโหตารางการแข่งขันแน่นเอียดแล้วไปถึงเช้ามืดช่วงเช้าเที่ยงคืนโอ้โหจุกๆไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีอุปสรรคนะในสัปดาห์ที่สองทางทัพสาวไทยสตาฟโค้ชนักกีฬาทุกคนได้เข้าซ้อมที่สนามจริงแล้วนะที่เมืองบราซิเลียประเทศบราซิลสนามชื่อว่านิวสันเนลสันอารีนานะคะหรือว่านิวสันเนลสันจิมเนเซียมก็ได้สนามนี้สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีคนที่สามารถเข้าไปจุอยู่ในสนามได้กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะโดยส่วนใหญ่สนามนี้จะแข่งวอลเลย์บอลโดยเฉพาะเลยเป็นสนามที่กว้างมากและสูงมากทั้งนี้ทั้งนั้นทัพสาวไทยและโค้ชนะคะโค้ชด่วนดนัยเนี่ยได้ออกมากล่าวว่าสนามมีความกว้างมากๆและสูงมากๆทำให้ไฟในสนามอ่ะมันก็มีมากขึ้นกว่าเดิมทุกคนเข้าใจไหมแต่ความที่สนามกว้างไฟมากแล้วมันก็ทำให้มันมีผลต่อสายตาของนักกีฬาที่มันจะมองบอลมองลูกวอลเลย์บอลที่มาจะกระทบในแดนตนเองอ่ะมันลำบากมากขึ้นรวมไปถึงสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อสนามกว้างเท่าไหร่การสื่อสารของผู้เล่นในทีมก็ยากมากขึ้นเท่านั้นที่จริงนะสนามนิวสันเนลสันของเมืองบราซิเลียประเทศบราซิลเนี่ยมันก็กว้างพอๆกับอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเลยนะคือจุคนได้ประมาณหมื่น up แบบนี้เลยแต่ด้วยความที่อินดอร์มันไม่ได้สูงมากเท่าบราซิเลียอันเนี้ยเท่านิวสันเนลสันเออทางโค้ชและทางนักกีฬาก็มีความกังวลในเรื่องนี้เพราะว่าสนามมันกว้างแบบมันโล่งอ่ะหมายถึงตัวสนามแข่งวอลเลย์บอลตรงกลางอะนะที่มันพุ่งไปถึงข้างบนรวมไปถึงสนามพื้นข้างล่างมันโล่งมันกว้างไปหมดเลยแสงพอมันมีมากขึ้นมันก็ไม่ค่อยดีต่อนักกีฬาด้วยการสื่อสารก็ทำได้ยากเป็นทวีคูณการสื่อสารกับมือเซตตัวตบตัวตีทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะได้ยินเสียงนักกีฬาตะโกนกันมากขึ้นนะนะคะในการแข่งขันสัปดาห์ที่สองสนามที่บราซิลนี้แต่สนามที่สองนี้รู้สึกว่าทัพสาวไทยรวมถึงทีมสตาฟโค้ชจะมั่นใจนะแอดมองแล้วนะคะทั้งทีมมั่นใจมากๆเลยนะมีการพูดกันถึงการรับมือกับทีมที่จะเจอนะคะในสัปดาห์ที่สองแบบค่อนข้างที่จะมั่นใจดังนั้นแฟนๆวอลเลย์บอลเห็นแบบนี้ก็รู้สึกมั่นใจไปตามๆกันนะถึงแม้ว่าสนามจะเป็นอุปสรรคแต่ว่าเราก็มีเวลา ปรับตัวอีกเล็กน้อยที่จริงอ่ะการฝึกซ้อมของสาวไทยที่สนามจริงเพิ่งซ้อมไปเมื่อวานเองนะคะวันที่สิบสองวันนี้ก็จะซ้อมอีกและพรุ่งนี้ก็จะแข่งนะคะ ก็น่าจะปรับตัวได้ค่ะที่สำคัญเรามีระบบทีมแบบใหม่ในสัปดาห์ที่สองเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยมีการเสริมสร้างกลยุทธ์ใหม่ๆเข้าไปนะคะเล็กน้อยดังนั้น ก็น่าจะสนุกค่ะในสัปดาห์ที่สองนี่ก็เป็นคลิปที่นำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะว่าไทยมีโอกาสขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในสัปดาห์ที่สองและอุปสรรคในสัปดาห์ที่สองมีอะไรบ้างนี่คือข่าวด่วนข่าวเด่นนะที่แอดได้นำมาเล่าณเวลานี้ซึ่งได้มาตอบคำถามแฟนๆวอลเลย์บอลนะถึงโอกาสอันดับที่ไทยจะขึ้นไปอยู่จุดไหนและอุปสรรคต่างๆที่สาวไทยเจอณเวลานี้นะคะ ทุกอย่างเชื่อว่าในสัปดาห์ที่สองน่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูกันแล้วทุกคนพูดเลยว่า ทดลองระบบทีมใหม่แบบนี้สนุกแน่นอนรอชมรอเชียร์แต่ที่แน่ๆตั้งปลุกให้ทันแล้วกันอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างสนามบราซิลค่อนข้างใหญ่มากๆแล้วก็กว้างมากๆมันโล่งเกินไปทุกคนเข้าใจความที่มันโล่งแบบเออมันเหมือนมันไม่มีเกราะป้องกันน่ะคือนักกีฬาน่าจะแบบเออเคว้งๆเหมือนกันนะในการเล่นที่สนามบราซิลนี้แต่ก็ทำผลงานทำแต่ละแต้มออกมาให้เต็มที่และเราก็โฟกัสที่ทีมเราเท่านั้นไปแต่ละแต้มนะคะนักกีฬาพูดแบบนี้ตลอดทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องสนามและเกี่ยวกับโอกาสที่ไทยจะไปอยู่อันดับมากที่สุดน่าจะเป็นอันดับที่สิบสามในสัปดาห์ที่สองอะทุกคนแสดงความเห็นได้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในสัปดาห์ที่สองที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะคืนวันพรุ่งนี้แล้วนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ